สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับพี่วินนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ง่ายๆก็คือเป็นหัวหน้าเก่าผมนั่นเองนะครับ <laughs> ทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์นะครับ ที่เมื่อกี้ได้คุยกันมานิดนึงแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากพี่วินก่อนละกันกับโปรเจกต์ C-Coin อยากจะให้ พี่วินเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริง ๆ แล้วตัวจุดกำเนิดของตัว C-Coin เนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไร แล้วตอนนี้ทำงานยังไงคนที่ใช้งานคือใครบ้างอย่างเงี้ยครับ
โอเค จริงๆ มันต้องมาจากไอเดียที่ว่า เราเชื่อว่า employee engagement มันจะ lead ไปสู่เรื่องของ customer engagement นะฮะ ถ้า employee engagement ที่ดี มันก็จะทำให้ customer engagement ดีไปด้วย เราก็เลยมามองว่า เอ๊ะ ในส่วนตัวจริงๆ ก็คือ ผมดูแลทางด้านของ innovation ทางด้านไหนในของ Central Tech นะครับเราได้ตั้งในส่วนที่เป็น Innovation Lab ที่ชื่อว่า CTRL ก็คือย่อมาจาก Central Tech Retail Lab นะครับในการที่จะสรรหา หรือแม้กระทั่งว่าชักชวนให้สตาร์ทอัพ แต่ละ เจ้าเนี่ยให้มาทำงานกับในเครือ Central ของเรา นะครับรวมถึงเรายังมีทีม Innovation ที่อยู่ที่นี่ด้วยอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยนะครับในการที่จะ สร้างสรรค์ Innovation Project ของตัวเองขึ้นมา ซึ่ง C-Coin ตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เราทำกันขึ้นมาเองนะครับโดยที่เรามองว่า เอ๊ะเราน่าจะ apply เทคโนโลยีบล็อกเชนบางอย่าง ในการที่จะสร้างให้มันมี value ขึ้นมาโดยที่เราอาจจะไม่เชิงถึงกับเป็นการสร้างเหรียญเหมือนพวก Bitcoin หรืออะไร แต่เรามามองอีกมุมหนึ่งว่ามันสามารถที่จะมาใช้ในเรื่องของemployee engagement ได้นะครับ ซึ่งจริงผมพูดเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วในงานนี้แหละนะครับงาน Block Mountain ปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ชื่อมันว่า CTO Coin นะครับถ้าใครยังจำได้ ซึ่ง พอมาปีนี้เนี่ยจริงๆคือเราเปลี่ยนชื่อ มันมีที่มาที่ไปว่าทำไมเราเปลี่ยนชื่อนะครับก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ย CTO Coin เราใช้แค่เฉพาะใน บริษัท Central Tech นะฮะเราเลยตั้งมันชื่อมันว่า CTO Coin พอ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวนี้ C-Coin จริงๆก็คือจะเริ่มขยาย scope ของผู้ใช้งานเนี่ยไม่ใช่แค่ในตัว Central Tech ละ จะขยายต่อไปถึงในแง่ของที่เป็นอยู่ใน Central Retail ทั้งหมด นะครับในแง่ Central Retail ก็คือประกอบไปด้วยอย่างที่หลายๆท่านทราบนะก็คือ Central Robinson Power Buy Super Sport อะไรแบบนั้น เราก็เลยเปลี่ยนชื่อมันซะเพราะว่ามันไม่ใช่ CTO ละ ก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เรียกง่ายๆเลยก็คือชื่อว่า C-Coin นะครับ
ทีนี้ C-Coin ทำ Employee Engagement ยังไงครับ
โอเค เดี๋ยวต้องสไลด์ต้อง ผมจะสลับโอเค อันนี้ผ่านไปแล้วกันเนาะมันไม่ ถ้าพูดถึงตัว C-Coin นะครับ จริงๆก็อย่างที่เล่าเมื่อให้ฟังเมื่อกี้เนี้ยเมื่อสักครู่ก็คือว่าเราต้องการที่จะ apply ในเรื่องของ blockchain technology ขึ้นมานะครับก็เลยสร้างตัว coin ตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นการให้ reward กับพนักงาน เช่น ก่อนโควิดนะครับเราอยากให้พนักงาน เข้ามาที่ออฟฟิศกันทุกคนก็คือเรามีการติดตัวกล้องทำ facial recognition เอาไว้ด้วย เวลาพนักงานเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็จะสแกนหน้าพนักงานแล้วก็ประตูก็เปิด นะฮะพอประตูเปิดปั๊บเราก็จะรู้ว่าพนักงานคนนี้มาตอนกี่โมง เราก็ให้ coin เป็น reward ไปว่าโอเคพนักงานมาทำงานที่นี่ ตอนอาจจะมาเช้าเราก็ให้เยอะหน่อยนะครับมาสายก็อาจจะให้น้อยหน่อย นะครับรวมถึงในแง่ที่ว่าถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของ knowledge sharing พนักงานคนนั้นอาจจะมาแชร์ knowledge กันนะครับหรือว่าไปช่วยเหลือโปรเจกต์อื่นด้วยเนี่ยก็จะมีการให้เป็น coin พิเศษให้นะครับซึ่งอันนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่า จากเมื่อก่อนนี่จริงๆคือเราใช้ชื่อว่า CTO Coin ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น C Coin ละ นะครับ ตอนนั้นก็คือก็ไปติดต่อพวกร้านกาแฟ ร้านอาหารแถวแถวออฟฟิศนั่นแหละฮะในการที่จะให้เขารับตัว C Coin พวกนี้ด้วยเสมือนหนึ่งเป็นเงินสดแล้วก็มาเคลียร์กันหลังบ้าน ซึ่งตัวนี้เนี่ยในช่วงโควิดพอดีเลย เราก็อาศัยตัว tool ตัวนี้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ในการที่ให้ staff ของเราเนี่ยใช้ในการเช็คอินแล้วก็วัดอุณหภูมิไปด้วย คือจริงๆก็คือเราได้ตัว กดไม่ไปละ <laughs> ได้ตัวกล้องที่วัดอุณหภูมิเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตะกี้ที่ผมเล่าบอกว่าเอ๊ะมันมีเรื่องของการทำ facial recognition พอเราเอากล้องตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะสแกนหน้าพร้อมทั้งวัดอุณหภูมิไปด้วย แล้วเพื่อที่จะเปิดให้กับตัวพนักงานเนี่ยเข้าออฟฟิศ นะครับ
ก็คือใช้ตัว coin เนี่ยที่ run อยู่บนบล็อกเชนเป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมของพนักงาน ใครมาเช้าได้เยอะ
ครับ
ใครมาแชร์ knowledge ให้เพื่อนได้แต้มพิเศษ
ใช่ประมาณนั้น
แล้วก็ Ecosystem ที่พี่วินสร้างก็คือใช้งานกับร้านอาหารที่อยู่รอบออฟฟิศได้ ฉะนั้น coin จะไม่ได้เป็นแค่แต้มพฤติกรรมหรือจิตพิสัย แต่มันคือทดแทนเหมือน มีมูลค่าด้วยตัวมันเอง
คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรา test กันมาได้ประมาณสัก ปีครึ่ง นะฮะ ซึ่งผลลัพธ์จริงๆเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างดี อันนี้เดี๋ยวผมจะมีอันนี้เบื้องหลังแล้วกันนะครับ เบื้องหลังเนี่ยเราใช้เป็นในเรื่องของการ ทำเช็คอินด้วย คือตอนนั้นช่วงโควิดเนี่ย ก็จะมีพนักงานบางส่วนทำงานที่บ้าน พนักงานบางส่วนยังเข้ามาที่ออฟฟิศอยู่ แต่พอเรียกว่าในแง่ของ การเช็คว่าพนักงานคนไหนมาที่บ้านบ้างวันนี้ พนักงานคนไหน work from home บ้างเนี่ยบางครั้งมันก็จะเช็คกันได้ลำบากอยู่พอสมควรเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย ช่วงโควิดมันจะค่อนข้างที่จะสับสนกันนิดนึง เราก็เลยทำตัวฟีเจอร์ตัวหนึ่งขึ้นมาคล้ายๆ กับเป็นเรื่องของการเช็คอินนะฮะในการที่ให้ทุกคนเนี่ยกดจากแอปตัวนี้แหละไอตัว C-Coin ตัวเนี้ย เพื่อที่จะเป็นการเช็คอินบอกตัวเองว่าวันนี้เราทำงานอยู่ที่บ้าน หรือวันนี้เราเข้ามาที่ออฟฟิศ นะครับแล้วทุกคนก็จะได้ coin เช่นเดียวกัน นะฮะแล้วมันก็จะมี report ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อจริงๆมันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังนะครับ ก็คือเพื่อว่า สมมุติที่ต่างพนักงานเกิดติดโควิดบางคน ก็จะสามารถที่จะ tracking ได้ว่าเขาเข้ามาที่ออฟฟิศหรือเปล่า แล้วมีโอกาสที่พนักงานคนอื่นจะติดด้วยไหม นะอันนี้คือเหตุผลเบื้องหลัง ซึ่งมันอาจจะดูไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องของ coin อะไรต่างๆ มากนักนะครับ แต่ว่าเราก็ทำเป็น report ออกมาว่าเป็นเรื่องของการ check in location นั่นแหละ วันนี้แต่ละคนเข้ามาที่ออฟฟิศมีใครบ้างนะครับ ย้อนหลังออกไป อันนี้คือผลลัพธ์ที่ผ่านมาได้ประมาณปีครึ่ง นะครับเปอร์เซ็นต์ engagement เราได้ถึง 80%
อืม
และ redemption rate 75% redemption rate หมายความว่าเมื่อพนักงานที่ได้ coin ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเอา coin ตัวนี้ไปใช้กับร้านอาหารที่เราไป contact มาแถวแถวออฟฟิศเนี่ยอยู่ประมาณ 75%เลยทีเดียว
อืมเหมือนเงินฟรียังไงก็อยากใช้นะครับที่ไม่ใช้นี่คือจะรอราคาขึ้นหรือว่ายังไงครับ
สงสัย
<laughs> ทีนี้มีเป้าหมาย next step ต่อไปจะไปให้ถึงที่จุดไหนครับ
โอเค พอมาถึงปีนี้ผมว่าเราถึงเวลาละ เราเห็นแล้วล่ะว่ามันสามารถเข้ามาช่วยในเรื่องของ employee engagement ได้นะครับ แล้ว ส่วนตัวเองก็คิดว่ามันไปได้อีกเยอะนะฮะนี่คือสิ่งที่เราทำไมเราถึงเปลี่ยนชื่อมันจาก CTO Coin เป็น C Coin ซะ วิธีการจริงๆก็คือก็คราวนี้คือ เราจะ กระจายการใช้งานออกไปให้กับแต่ละ business unit ในเครือ Central ด้วย ไม่ใช่แค่พนักงาน Central Tech อย่างเดียวละ ต่อไปพนักงาน Central โรบินสัน Power Buy Super Sport ไทยวัสดุอะไรก็ตามทุกคนจะใช้ตัวนี้หมด และ การ earn coin ของแต่ละ business unit ก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่เรียกว่าแล้วแต่ HR แต่ละทีม อยากจะให้ coin ด้วย policy แบบไหนนะครับเขาก็สามารถที่จะตั้งของเขาเองได้
ซึ่งเท่าที่ผมจำได้พนักงานของ Central เนี่ยในเครือน่าจะหลายหมื่นคน
ประมาณ 60,000 กว่าคน
ฉะนั้นน่าจะถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้ที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ถือว่าน่าติดตามมาก ๆ นะครับ ทีนี้อีกหนึ่ง use case นะครับ ของ Payap Wallet นะครับ เป็นอีกอันหนึงที่ผมฟังแล้วก็น่าสนใจมาก อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่า Payap Wallet เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็ตั้งใจจะให้ใครใช้ใช้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ชวนกันมานะครับ จริงๆบล็อกเชนปีที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งเริ่ม ที่พายัพนะครับ แต่ว่าเราคิดเรื่องบล็อกเชนกับเรื่อง Payap Wallet นานละ เพราะว่าตอนที่ผมอยู่ที่อเมริกาเนี่ยผมจบ field ทางด้าน Citibank นะครับ ผมเคยทำงานอยู่ที่นั่น แล้วก็ทำเรื่องฟินเทคมาพอสมควร ทีนี้พอมาทำงานให้ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็คิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยครับ มหาวิทยาลัยมันต้องเชื่อมกันทั้งหมดทั้งโลก แล้วเวลาเราจะเชื่อมโลกเนี่ยอย่างเช่นผมให้อาจารย์หลายท่านสอนอยู่ใน International College เนี่ย นักศึกษาเราอยู่ทั่วโลกบางทีก็ต้องสอนตอน8โมงเช้าบ้าง บางทีก็ต้องสอนตอนตี 2บ้าง ทีนี้การเชื่อมโลกเนี่ยมันไม่ง่าย มันเริ่มต้นตั้งแต่การ สมัครเรียน สมัครเรียนไม่ยากครับไอ online application ต่างๆเนี่ยมันทำไม่ยาก แต่ตอนที่จะชำระเงินเนี่ย มันยังไม่แบงก์ชาติที่บ้านเราก็ไม่อยากพูดให้กระทบนะครับ แต่ว่าเดิมเนี่ยมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน มันใช้ T บวก3กว่ามันจะมาถึงวันนี้ T บวก1หรือ real time เนี่ย ตอบโจทย์ก็คือเราใช้ wallet ของ blockchain เนี่ยช่วยได้เยอะ นะครับ แล้วก็ปัญหาต่างๆ ถ้านักศึกษาทั่วโลกจะมาสมัครเข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ย มันสมัครแล้วชำระเงินทันทีแล้วก็ ธุรกรรมต่างๆ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในมหาวิทยาลัยทันที ไอ้เรื่องพวกนี้เราก็พยายามขยับทำมาเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนหลังมาเนี่ย เฟสแรกที่เราทำเสร็จไปแล้วเนี่ยเราก็เปิดให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยพายัพทั้งหมดใช้แล้ว เรา aim ไปที่ cashless university นะครับ เพราะตอนนั้นเราคิดว่าเราจะพัฒนาสองส่วนไปพร้อมๆกัน เนื่องจากว่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในมหาวิทยาลัยพายัพเนี่ยมันไป 5 นาทีถึงเซนเฟสใกล้ๆเซ็นทรัลเนี่ยนะครับ อีก 10 นาทีไปทางขวามือเราก็จะเจอพรอมินาดา เราก็มามองว่าเอ๊ะ พื้นที่ของเราที่เป็น asset จริงๆเนี่ย200 กว่าไร่ยังว่างอยู่ เราจะ develop มันยังไงบ้าง นะครับตอนนี้เกียร์เราก็จะไปทางพวก digital hub นะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่เราก็ต้องเกียร์ไปก็คือเรื่องของ digital asset นะครับ Payap Wallet เริ่มเปิดก่อน ทีนี้บัตรประจำตัวนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็น digital identity ทั้งหมดละ แล้วก็รวมไปจนถึง คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ อันนี้เฟสแรกเราขยับนะครับ เฟสต่อไปที่กำลังคุยกันต่อก็คือกลุ่ม alumni ทั้งหมด ที่เป็นเจ้าของผู้ประกอบการนะครับ ตอนนี้เราประชุมกับเจ้าของผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่หรือภาคเหนือเนี่ยเป็นประจำทุกสัปดาห์ประมาณ หลายร้อยคน นะครับ ต่อไปเราก็จะ ไหลเข้ามา scaling ให้กับตัว Payap Wallet ให้มันมีการขยับขับเคลื่อนขึ้นไปมากขึ้นนะครับ ก็เฟสต่อไปเป็นเรื่อง alumni ก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นนักธุรกิจที่อยู่ในเชียงใหม่กับภาคเหนือ หลายร้อยคนก็จะขยับไหลเข้ามาที่ Payap Wallet ที่อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปได้นะครับ เราก็อยากทำเพื่อตอบสนองกับ นโยบายของจังหวัดครับ ที่บอกว่าเป็นเรื่องของ Smart City ท่านลองนึกภาพนะครับท่านนักศึกษาจีนใช้ Payap Wallet ก็โอนเงินเรียบร้อยเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ ก็สามารถใช้ Wallet แล้วก็ใช้ตัว Mass Transportation ในจังหวัดเชียงใหม่ได้ทุกเรื่อง มันก็จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ที่ทำไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว Wallet เนี่ยนอกจากใช้เก็บตังค์จ่ายตังค่าบำรุงค่าเล่าเรียนค่าปรับต่างๆเนี่ย เราใช้ในห้องสมุดทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเข้าห้องสมุด จ่ายตังค์ ทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับห้องสมุดตอนนี้ก็ใช้ตัว Wallet ตัวเดียว นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ
ถือว่าน่าสนใจมาก คือเริ่มต้นจากที่อาจารย์บอกเนี่ยก็คือทำสนใจที่แรกคิดเพียงแค่ว่าจะสร้าง cashless society cashless university เนาะที่อาจารย์บอก แต่ว่าพอถ้าเริ่มทำไปเนี่ยก็เริ่มจะขยาย scope ไปเรื่อยๆ อย่างที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้ก็เริ่มใช้กับห้องสมุดแล้ว ก็คือเป็น Digital Identity ด้วย นะครับ ถือว่าเป็น use case ที่น่าสนใจ ทีนี้อยากจะให้อาจารย์เนี่ยแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าจุดที่ยากที่สุดในการจะเอาบล็อกเชนหรือ wallet มาใช้เนี่ยกับสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่คือจุดไหนครับ
ครับ ที่ยากที่สุดนะครับ เวลาเราจะทำเรื่องใหม่ ๆ ในองค์กรเนี่ย ก็เป็นเรื่องการสร้างความเข้าใจให้คนในองค์กร นะครับ เพราะว่าอย่างในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีหลายส่วน ทั้งคณาจารย์ หลายท่านก็พยายามทำความเข้าใจนะครับ แต่ก็ไม่ง่าย นะครับ แต่เราก็ต้องผลักดันไปเรื่อยๆ แต่ที่ตอบสนองได้ไวแล้วก็เข้าใจเนี่ยเป็นกลุ่ม นักศึกษากับศิษย์เก่า อันนี้เรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆ ถ้าใครใช้Payap Wallet ไปร้านนี้ฟรีเลยอะไรเงี้ยนะครับ ศิษย์เก่าเขาก็ช่วยกันอย่างนี้ ทำให้ Alumni Database เราก็ค่อนข้าง strong มากขึ้นนะครับ อันนี้ที่ยากก็คือการเริ่มต้นครับ เริ่มต้นที่จะคุยกับคนข้างในให้เข้าใจรู้เรื่องก่อนครับครับ
อ๋อจุดเริ่มต้นก็คือ <laughs> ทำยังไงให้คนกันเองเนี่ยที่ทำงานด้วยกันเข้าใจไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีถูกไหมครับไม่ใช่ความยากที่เกิดจากตัวเทคโนโลยีแต่คือความเข้าใจในการจะประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับแล้วทางพี่วินบ้างครับจุดที่ยากในตอนที่เริ่มต้น ยุคแรกคือ CTO Coin เนี่ยคือเรื่องไหนยังไงบ้างครับ
จริงๆ คล้ายๆกันนะฮะ ถ้าว่าไปด้วยเทคโนโลยีเรื่องบล็อกเชนเรื่องอะไรพวกนี้ ตัวคนใช้พนักงานที่ใช้เนี่ยเขาไม่ได้รู้สึก แตกต่างอะไรเท่าไหร่หรอกว่ามันจะเป็นบล็อกเชนหรือไม่ได้เป็นบล็อกเชน นะฮะแต่มันคืออยู่ที่การที่จะให้เขาใช้ยังไงมากกว่าให้มันกลายเป็นแอปประจำวันของเขา ในการที่จะให้เขาได้รู้สึกว่ามันคือ everyday app นะฮะตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะใส่ในเรื่องของ mechanic อะไรก็ตามทั้ง earn และ burn เนี่ยให้มันสอดคล้องกันนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องใช้แอปเนี้ย ทุกวัน ในการที่จะอย่างทุกวันนี้เนี่ยอย่างตะกี้เท่าที่เห็นเนี่ยredemption rate เราได้ 75% เพราะว่าอะไรเพราะว่า เรา พอเวลาพนักงานมีตัว C-Coin ตัวนี้แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปซื้อกาแฟแก้วละประมาณ 40-50 บาทได้ง่ายๆนั่นคือเขาก็เดินไปทุกเช้ามาเดินมาถึงที่ออฟฟิศ ไปใช้ตัว C-Coin App ตัวนี้ซื้อกาแฟได้ละ1แก้ว
ก็คือสรุปว่าจุดที่ยากของ CTO Coin เนี่ยคือการคิดยังไงให้ครบลูปนอกจากแค่มาเช้าได้แต้ม แล้วทุกคนจะตั้งคำถามว่าได้แต้มแล้วยังไงต่อ
ใช่ใช่
แต่ต้องคิดให้ไปจนจบเลยว่าจะใช้ที่ไหนใช้ยังไงชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไง ก็คือ economy ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ทีนี้อยากให้พี่วินเนี่ยฝากถึงอาจจะมีผู้ประกอบการที่ฟังอยู่เนาะในการที่คิดว่าเอ๊ะเราจะเอาบล็อกเชนมาประยุกต์ใช้ดีไหมมันจะใช้ยากไหมหรือว่าจะมีคำแนะนำยังไงดีที่จะให้เขาเริ่มต้นใช้งานบล็อกเชนในด้านไหนยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็อยากให้ C-Coin เป็นเหมือนเป็น case study นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของมุม เทคโนโลยีของบล็อกเชนเนี่ยมัน apply ใช้ไปได้กับหลายๆเรื่อง มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่เรื่องของคริปโตเคอเรนซีที่เอาไว้ trading กัน นะครับมัน apply ได้แบบแม้กระทั่งเป็นนี่ครับเป็นเรื่องของกึ่งๆเหมือนเป็นemployee engagement นะครับ ผมขอสไลด์หน้าสุดท้ายจริงๆผมอยากจะฝากให้ทุกคนแล้วว่าเป็นไอเดียที่เราอยากทำต่อนะฮะกับตัว C-Coin นิดหนึ่งขึ้นสไลด์หน้าสุดท้ายที่เป็น roadmap นะฮะ โอเคไปอีกเลยฮะสุดท้ายขออนุญาต อุ้ย อันนี้ฮะนี่คือ roadmap ของ C-Coin อยากให้เป็นไอเดียของแต่ละบริษัทแต่ละคนละกันนะครับ เราจะทำอะไรบ้างถัดจากนี้ก็คือ เราจะทำเรื่อง engagement ต่อแน่นอนนะครับโดยการที่ว่าให้มีเรื่องของที่เรียกว่าเป็น thank you bot thank you bot แปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้ทุกวันนี้เราอยากจะส่งเสริมให้พนักงานทุกคนเนี่ยได้ขอบคุณเพื่อนพนักงาน นะครับทุกวันนี้เนี่ยเขามีการขอบคุณกันอยู่แล้วแต่เขาขอบคุณในลักษณะผ่านช่องทางพวกอาจจะเป็น เรื่องของ communication tools เรื่องของ workplace เรื่องของอะไรก็ตามแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะใส่ฟีเจอร์ว่านอกจากเขา say ไม่ใช่ just say ขอบคุณละ แต่เขาสามารถให้ coin กับเพื่อนพนักงานคนนั้นได้ด้วย เป็นการขอบคุณ ถัดมาอันนี้ยิ่งสนุกมากเลยฮะก็คือให้พนักงานเปิดร้านเป็น Marketplace ข้างใน internal แปลว่าพนักงานทุกคนสมมุติที่ต่าง ผมอาจจะมีอยากจะมีร้านกาแฟส่วนตัว หรืออาจจะทำน้ำส้มขายอยู่แล้วสมมุติ ก็สามารถที่จะมาเปิดร้านน้ำส้ม ขายให้กับเพื่อนพนักงานโดยได้ C-Coin เอาไปเก็บแล้วก็เอาไปใช้ต่อได้นะครับ หรือขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลเลยใครที่มี C-Coin เยอะๆ อันนี้ HR ผมว่า HR อยากทำนะครับ สามารถเอา C-Coin จำนวนหนึ่งอันนี้แล้วแต่กำหนดแลกเป็นวันหยุดได้ เป็นวันหยุดเลยนะครับวันหยุดของพนักงานเอาไปเลยนะครับ ถัดมาก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณขณะนี้ปัจจุบันก็คือว่าเราจะ modify customize POS point of sale เครื่องในเครือทั้งหมดให้รับ C-Coin ด้วย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพนักงานทุกคนตอนนี้ที่มี C-Coin ถืออยู่ในมือ สามารถใช้ C-Coin ตัวนี้เนี่ยไปซื้อของที่ห้างเซ็นทรัลทุกสาขาได้หมดแทนเงินสดนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นฮะ นอกจากในเครือ CRC แล้วเนี่ย ก็ยังมีทั้ง Food Court CPN Eat Thai ต่างๆ อีกเยอะแยะก็คืออยู่ในเครือทั้งหมดด้วย และไม่ใช่แค่ออฟไลน์ด้วยออนไลน์ด้วยทั้งหมดด้วยนะครับ
โอ้ทีแรกคิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ความลับ ถ้าขึ้นขนาดนี้คงไม่ได้รับแล้วนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นจุดไอเดียที่ดีมากๆนะครับ แล้วในส่วนของท่านอาจารย์ครับ อยากจะฝากมีอะไรจะฝากให้กับผู้ประกอบการที่จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้าไปบ้างไหมครับ
ครับก็ฝากไว้สั้นๆครับว่าถ้าในลักษณะของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังนำมา apply ใช้ได้นะครับ พอเราเริ่มต้นใช้เนี่ยเราก็จะรู้เองว่ามันมีฟังก์ชันอื่นๆที่มันสามารถทำได้มากไปกว่าเรื่องของการเก็บเงินใช้เงินนะครับในมหาวิทยาลัยก็มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเนี่ยเราก็จะดันไปคล้ายๆกับเซ็นทรัลเนี่ยครับวันหนึ่งมันก็จะมีพายัพโทเก้นขึ้นมา แล้วก็จะเป็น cashless เดินไปเดินมาก็ไม่ต้องใช้เงินสดละ ต่อไปจะโควิดอีกกี่รอบ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ มันก็ไม่ต้องกังวลละนะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ท่านผู้ประกอบการครับไอ้บล็อกเชนเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราเก่งไปทุกเรื่องนะมหาวิทยาลัยก็สอน เราก็มีหลักสูตร แต่วันหนึ่งเนี่ยท่านเก่งเรื่องอื่น เราก็มาปลักกัน หลังบ้านเรามาปลักกัน พอเราพลักกันได้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะขับเคลื่อนกันไปทั้งกลุ่มได้ ผมไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องครับ แต่ผมก็จะเปิดหลักสูตรฟินเทคไปละ ผมก็จะมีกลุ่มนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งคอยที่จะ back up สตาร์ทอัพขึ้น แล้วก็มีนักเรียนมาทั้ง จีนไทยเริ่มมารวมกลุ่มกันละ ต่อไปเราก็จะทำพวก Developer พวกนี้ให้มันเยอะขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ครับว่าในที่สุดก็เริ่มต้นแล้วมันจะเป็นประโยชน์นะแล้วฟังก์ชันต่างๆก็จะใช้ได้ แล้วก็เรื่อง Security นี่เป็นเรื่องที่ น่าเชื่อถืออยู่แล้วครับ ไม่งั้นเราคงไม่เอาเรื่องการเงินเรื่องทะเบียน รายชื่อเด็กนักศึกษาต่างๆ ไปลงในบล็อกเชนทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ
อ๋อก็ต้องขอบคุณทั้งท่านอาจารย์แล้วก็พี่วินมากเลยนะครับ และนี่ก็คือ use case ที่เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ นะครับ จากการประยุกต์ใช้บล็อกเชนแล้วก็ Crypto Wallet นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์แล้วก็พี่วินอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณทั้ง3ท่านค่ะเรียนเชิญทั้ง3ท่านยังอยู่ด้านบนเวทีนะคะเรียนเชิญคุณณทีเทพโพธิ์ค่ะได้มอบของที่ระลึกนะคะให้กับคุณโกวิน กุลฤชากรค่ะและท่านอาจารย์อภิชาอินสุวรรณส่วนคุณอมรเดชนะคะอยู่ร่วมถ่ายภาพด้วยกันบริเวณด้านหน้าด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าจะเป็นข่าวดีในอนาคตนะคะในการปรับใช้บล็อกเชนให้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นในอนาคตอาจจะมีหลักสูตรหรือมีสถาบันที่มีสโลแกนว่าอย่าให้ซีคอยฉันแต่สอนฉัน หาซีคอยและเก็บซีคอยนะคะแต่ให้ก็เอาเหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ